ไม่อยากอายพี่อยากอายน้องติ
ไปยังอาชีพสุจริตได้นี่เขาไม่ได้ไปฆ่าไปปล้นคนได้เนี่ย
เออ เอาบอก
พี่น้องอำเภอท่าตูมต้องขอบคุณข่อย30 ปีขึ้นหลังต้องขอบคุณข่อยเป็นอย่างสูงเลย
มา
เอางี้ข่อยความสุขคนเครื่องอำเภอพุ่นเด้อจะเกี่ยว
ปานนั่นมูอยู่เลย
บ่ว่าเลย
ให้ถามแน่สัน
ถามอย่างพี่
ห่วย
อันมาฮอดอันแขกเก่าๆมาหยามบ่
ป้าสังกาถามถ้าข่อยกะหาสีบ่มันเขาไปเผาทานเบิดแล้วบ่ครับปันนี่
อ๋อ โอ้ยเพิ่นก็สิยั่งอยู่ดอกว่าเป็นทั่วหลาย
ยั่งกับสมมีจักเนี่ยโอ้ยลูกชายเอาเงินมาให้
เดี๋ยว
อ่า
แม่นลูกไส้คือแขกประจำ
ลูกชาย
ว่า
แม่นบ่
โอ้ท่านหัวหน้างานด้วยเนี่ยหัวหน้างานสินเชื่อด้วยนี่
ป
โอที
ธกสแห่งอำเภอชุมพลนี่
าด
โอ้
เนี่ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะมีหอดเนี้ยกินโอ้ยคือบอกว่าตี
เออ
2ลูกแม่หิวเข่าแล้วเนี่ย
โอ้ยเนาะ
เอา
โอ้ย
ขันอยากล่ำกันเดี๋ยวถ่ายจะเข้าเด้อ
เอาคือว่าอย่างสั้น
เดี๋ยวให้หัวหน้ามากลงไปเตรียมเนื้อเตรียมตัวออกมาล่ำสู่พี่สู่น้องฟัง
ครับ
ที่
ครับผมปีนี้ล่ำน้ำมูลซอแจงก็ต้องห่วง
ปีนี้แล้วน้ำมูซอแจ้ง
ครับผม
ครับ
ครับ
โอ้ยสวมน้ำหนามันเนี่ยน้อง
เอา
เอา
คือว่าจังสันเดี๋ยวนี้
ให้บอกเพื่อนหัวหน้านะพี่น้อง
ครับ
ปีกายนี่อ้างว่าจะของเป็นลูกหัวหน้า
เออ
ล่องสองเพลงจบปุ๊บบ่สั่งหยังขึ้นเป่าแตรถตู้
พวก
เศร้ามากพ่อไปเคาะประตูรถมากมาเอาเงินลูกมาเอาเงินมาสั่นว่า
อืม
ปาดเป็นเรื่องเป็นราว
เออ
ลงลูกลงรถมาปุ๊บจ่ายไปเลย15,000
เบ้ย
ผู้ขานี่ตี้ล่ำสอดแกง1,000กับบ่กล้าจ่ายกู
โอ้
โอ้
เปิด
โอแม่นยังเดี๋ยวสิว่าจังสันเถอะผมไปเบิ่งงานซื่อๆครับในโทรศัพท์ผม
เอา
เบิ่งงานหยังหนู
เบิ่งงานทางโทรศัพท์
งานหยังหนูผ่านโทรศัพท์งานหยังเชลซีต่อสองหนู
โอ้ยเนาะ
คือรู้
โอ้โหได้ล็อกมัน200บางแรง
เอาฝากพี่ฝากน้องครับผมมีงานมีการซอยเชียร์ซอยสนับสนุนกับอีกหนึ่งพระเอกหนุ่มคนรุ่นใหม่ไฟแรงมาร์ควงศิลป์ไว้ในความอุปการะของแฟนๆขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจกับหัวหน้าผู้นำทีมงานมาร์ควงศิลป์คร
ขอบคุณครั
บั
บผมขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อที่ตบมือให้ผัวฉัน
แม่ เฝ้าไปได้นี่ก็ได้
โอ้ยเนาะ
ไม่หยังอ่ะ
เฝ้าตัวทีบตัวแดน
ตัวที่เจ้าว่าขอยอยู่ศิลปินผู้ไทยนี่ย้อนผู้ใดคะ
ย้อนไผ่
ย้อนข่อยมากมากวงศิลป์นี่แหล้ว
มาคักมาแน่
เว้าความจริง
ว่าแม่นมักพ่อใหญ่มีลำโพงวงศิลป์ติ
อุ้ยจักเสี่ยวมาหยังแล้วเท่าปานนั่นน่ะ
ไผว่าพ่อใหญ่มีเถ่าเลยนี่
กะคอยนี่ละว่าเท่าอ่ะ
โอ้ยพี่น้องคนประว่าเถ่าจักเสือดอก
ขอเสียงผู้ใดว่าพ่อใหญ่พี่เท่าขอเสียงนี่
เอาค่อยขอบัดนี่
ขอยังอีก
ผู้ใดว่าพ่อใหญ่มีพ่อท่านเถ่าขอเสียงแน่ ตายบ่
เอา อันผู้ห้องบ่มีโทรศัพท์ติบ่เห็นจักเทียติ
เอาจังซี่
มั่งเงือแท้หยัง
เอาจังซี่
เอาจังได
บัดนี้ถึงเวลาแล้ว
ถึงเวลาหยัง
ทางคณะกรรมการ สิมาขึ้นกำไรให้กับพี่น้องผู้ที่มารวมงานรวมการ
อ๋อค่ะ
ผู้ที่ซอยกันครับซื้อบัตร มื้อนี้หาโต
นี่ยังอาโต
ถึงงัวถึงควาย
โอ้ยกล้วยจะใกล้ข่อยหลาย
ไปยัง
ว่าออกทางไม้เนี่ย
เนี่ยนี่
ให้ว่ากล้วยจะหันหน้ามาใส่ข่อย
ควายควาย
โอ้ควาย
โอ้ยน้องเหรอ
พี่น้องเขาจะว่าโชคดีเป็นที่สุดพี่น้องท่าตุ่ม
ครับผมขอไฟสว่างด้วยครับผมต่อจากนี้ครับผู้ใดมีหางบัตรเอาออกมาเด้อครับถึงเวลาแล้วทางคณะกรรมการสิหาผู้โชคดี5ท่านคืนนี้ไผสิเป็นผู้โชคดีเหมารถเมื่อเด้บัตรเนี่ยยายดอน
เหมา
ยางบ่ได้เด้มันไก่
ย่างก็ได้คือเขากะจูงเมียบ้านรถกันได้อะ
กระเทศไทยคือบ่เคียวสัน
อย่าไปขึ้น โอ้ยขี้ จะเบาเด้อสมัยนี้กล้วยง่วงมันขี้ง่ายแค่ตัว
เป็นไง
แต่ไปใกล้มันกะส้นอยู่ว่าไปตัว
ตอนนี้เรียนเชิญคณะกรรมการเลยครับเรียนเชิญคณะกรรมการขึ้นสู่บนเวทีพี่